จ้า จ้า มึงมาทำไรไอ้ yes ma'am
แม่มึงแหละ
ไอ้ไรเราหนุ่ยร้องเพลง
เพลงไอ้ไร yes ma'am โอ้ยเด็กนี้ไม่มีมารยาท พบผู้ลักผู้ใหญ่ผู้จ้าหยาบคาย
ขอโทษกับคุณลุงขอโทษกับขอโทษครับ
ไอ้ยาเด็กนี่มันเก่งจริงเว้อนี่แหละเด็กดีพูดจาดีมารยาทดี
มึงชื่อแร่ไอ้เปรต
เอาลูกเอา ไอ้ไรกูเพิ่งย่อแรกเดียวนี่
มึงชื่อไรอ่ะ
กูชื่อพูน
อ๋อไอ้ปูน
โอ้อยากไอเลยนะ
ไอ้ปูนค่ะ
แล้วถึงมึงชื่อไรนี่
ฮะ
ว่ามึงงั้นชื่ออะไร
ถามชื่อใคร
ถามชื่อมึงนั่นแหละ
ชื่อมึงแหละมาถามไรกูหลายเบลอ
อ๋อกวนตีนไอ้เด็กนี่ มึงชื่ออะไร
ถามชื่อเล่นว่าถามชื่อจริงแล้ว
วะมีชื่อเล่นชื่อจริงนะ
เจอ ถามชื่อเล่นว่าถามชื่อจริงว่าว
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อแต๊ด
ชื่ออะไรก็
ชื่อแต๊ด
แล้วชื่อจริง
ก็ชื่อแต๊ดนั่นแหละ
เอาลูกเอา ไรเด็กนี่ขารุนนี่อยู่โรงเรียนปอไหนแล้ว
หนุ่ยอยู่โรงเรียนหนุ่ยอยู่ชั้นป สี่
ปอไหนเขาวะ
ปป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 สี่
อ๋อปอสี่
แล้วถึงมึงเรียนจบชั้นแน่ลุง
เรียกมึงอยู่เลย
มึงเรียนจบชั้นไหน
กูเรียนจบปหก
มึงเรียนจบปหก กูเรียนจบปสี่ <laughs> ฮันเบอร์กูเรียนมากกว่ามึงหลายเปรต <laughs>
นี่เรียนมากกว่ากูเพลอแล้ว มึงเรียนจบปสี่นี่แต่กูเรียนจบปหกกูเรียนมากกว่ามึงเลยเบลอ
กูเรียนปสี่จริงไงไปเด้อแต่ว่ากูเรียนปสี่มาแปดปีแล้วเนาะ
อ๋อโมแค่ใต้ซ้ำชั้นเปรตพื้นตั้งแปดปี นี่อยู่โรงเรียนครูสอนวิชาอะไรมั่ง
อ๋อหนุ่ยเก่งทุกวิชาเว้ยลุงเว้ย
เก่งทุกวิชา
เก่งทุกวิชา
ถามได้ตอบได้
ถามได้ตอบได้
ถ้าอย่างนั้นทดสอบถามวิชาประวัติศาสตร์ วิชาประวัติศาสตร์ครูจะถามว่า ให้นักเรียนเด็กชายเนนแตดบอกอุปนิสัยส่วนตัวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาพอสังเขป ตอบ
ขอตอบว่าไม่รู้ครับเพราะว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่
แหมมึง ไอ้ไร
ไม่ใช่กูเกิดตันแค่นี้
ต่อไปจะถามวิชาคณิตศาสตร์
ตามมาเว้ย
วิชาคณิตศาสตร์ถามว่าหมาหนึ่งตัวใช้เวลากินข้าวห้านาทีถ้าหมาสามตัวกินข้าวใช้เวลากี่นาที
หมาหนึ่งตัวใช้เวลาห้านาทีกินข้าวหมาสามตัวใช้เวลายี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีได้ยังไง หมาหนึ่งตัวใช้เวลากินห้านาทีหมาสามตัวมันต้องสิบห้านาที
ไม่เลยครูมันต้องควัดกันก่อนห้านาทีถึงจะได้กินแหละ <laughs>
โอ้เออจริง ผิดที่กูกันแล้วถามต่อวิชาคณิตศาสตร์ท่องสูตรคูณได้ไหม
ได้ครับ
ไหนท่องมาดูสูตรคูณท่องสูตรคูณแม่เก้าลองดู
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าเบนซินเต็มถังครับ
ไอ้ไร ไอ้ไร
เก้าห้าก็เบนซินแหละไปแลกที่ปตทได้เบลอ
ไอ้เปรตเลยไม่รู้ ชาติขาดทุนจริง
นี่รถเครื่องผมเพิ่งซื้อมาไม่แต่งอย่างดียี่ห้อยามาฮู วันนี้บิดไอ้ร้อยสักทีกลัวของจริงกลัวของแท้กูต้องโดนส้นตีนเมียแน่ๆวันนี้บิดไอ้ร้อยสักทีช่างไอ้เตือนสักที วัยรุ่นลีกเว้ยรถแรงไว้รถแรงไว้ไปแล้วไว้ ว้าว ไอ้จ้าร้อยเว้ยนี่แรงออกอ่ะของแท้แต่ว่า ลีกว่าลีกว่า รถแรงเว้ย อ้าว ฮ่า จะไม่แล้วจะไม่แล้วกูจนออกใกล้แล้วจนออกเด็กไรแล้วจะไม่แล้วน้องน้องครับน้อง ตายแล้วไหมอ่ะ ถ้าว่าตายแล้วช่วยส่งเสียงไหมผีที่น้อง น้องตายแล้วไหมถ้าตายแล้วบอกผีกันที่น้อง อ่าจะไม่แล้วไม่รู้จะออกใกล้แล้ว
เบอร์ เบอร์ เบอร์
อ๋อจนเอามาเออกันแล้วนึกว่าชนคน ไอ้ไรนนนี่มามาวิ่งผ่านอยู่ต่างเพ
ขับรถไม่แลทางเลย yes แม่
อุ้ย มาเคยด่าแม่จับเปรีย
ขับรถไม่แลทางเลยนะมึง กูยืนเยอะอยู่ข้างถนนดีๆมึงขับรถมาชนกูทำไมไอ้เปรต
เรื่องนี้กูไม่ผิด เพราะว่ากูขับรถอยู่บนถนนมึงวิ่งมาขวางทางกูเอง
มึงอย่ามาโกหกไอ้บ้าลวก มึงอย่ามาขี้แตด เป๋าเป๋าเป๋า กูยืนเยอะอยู่ข้างถนนมึงขับรถมาชนกู
ไม่จริงกูขับรถอยู่บนถนนมึงวิ่งมาขวางทางกูเอง
ไม่จริงกูยืนเยอะอยู่ข้างถนนมึงขับรถมาชนกู
ไม่จริงกูนี่แหละขับรถอยู่บนถนน
กูยืนเยอะอยู่ข้างถนนมึงขับรถมาชนกูอ่ะ
ไม่จริงกูขับรถอยู่บนถนนมึงวิ่งมาขวางทางกูเอง
มึงอย่ามาโกหกกูยืนเยอะอยู่ข้างถนนมึงขับรถมาชนกู
ไม่ไม่จริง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 
ไม่กูยืนเยี่ยวอยู่ข้างถนน
นั่นแหละกูวิ่งไปขวางทางมึง
แล้วกูขับรถอยู่บนถนนมึงวิ่งมาชนกูทำไมอ่ะ
ไอ้ไรแล้วแล้ว บ้าใช่ไหมแมท ไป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 เป็นแค่มาอย่ามาทำโอวัตแฮะไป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 
กูจะไปแจ้งความกับตำรวจกูจะไปเอาตำรวจมาจับมึงมึงขับรถเร็วเกินกำหนด
ไปพามาถ้ามึงคิดว่ามึงพามาได้มึงไปพามา
ได้เดี๋ยวกูจะไปพาตำรวจมา คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
อะอะไรอะอะไรอะ
มีคนขับรถชนผมครับ
อะไรไปดูที่บาบาไปดูที่บา เฮ้อสวัสดีนะคุณ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
พอดีว่าหมาตัวนี้เขาไปแจ้งความกับผมอะว่าคุณขับรถชนเขาว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่าคุณตำรวจครับให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยครับไอหมาตัวนั้นมันโกหกผมขับรถอยู่บนถนนมันวิ่งมาขวางทางผมเองครับ
ไม่จริงครับคุณตำรวจไม่จริงไม่จริงมันโกหก ผมยืนเยอะอยู่ข้างถนนมันขับรถมาชนผมครับไม่เป็นความจริงมันโกหกครับให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยนะครับ
ผู้ชายคนนี้เหรอที่เขาขับรถชนนายอะ
ครับไอ้เปรตนั่นแหละครับขับรถชนผม
เขาขับมาเร็วไหม
ขับมาเร็วมากครับ
ขับมาเท่าไหร่
ขับมาคันหนึ่งครับ
เออ ไม่ใช่ ที่ถามว่าขับมาเท่าไหร่คือหมายถึงว่าความเร็วกี่กิโลเมตรเท่าไหร่ไม่ใช่ขับมาคันหนึ่งอย่าขาดหุ้นสิ
คุณตำรวจให้ความเป็นธรรมด้วย
เออเอาอย่างนี้ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองควายเอาเป็นว่าคุณเคลียร์กับหมาตัวนี้ให้เสร็จภายในห้านาทีนะคุณเคลียร์กับหมาตัวนี้ให้เสร็จภายในห้านาทีถ้าห้านาทีเคลียร์กันไม่เสร็จคุณตำรวจจะพาคุณกับหมาตัวนี้เข้าคุกทั้งคู่เดี๋ยวมารับตัวห้านาทีเคลียร์กันให้เสร็จนะ bye bye
ไอ้จ้า รวยไรมาเสียเวลากับหมาตัวหนึ่ง
ที่นี่และมึงต้องติดร่าง
ถ้าว่าติดร่างก็ไม่ใช่ติดเท้าแต่กูมึงก็ติด
และกูติดคดีไร
มึงกันผิดกฎหมายนะ
กูผิดกฎหมายตรงไหน
มึงไม่มีบัตรประชาชน
โอ้เออนะ
นอกจากไม่มีบัตรประชาชนมึงเสื้อผ้าก็ไม่ใช่แลกนะ
โอ้โห ชิบหายแล้วกู
ไปเสียตาติดร่างแล้วไม่ใช่ได้ปีนเมียนั่นไปเสียตาเสือกูตาเด่นไปเสียได้ เจือปีล่วงตานองไปเสียตา
โอ้เออนะ กูอยากมาเสื้อผ้าก็ไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่มี
ไปเสียตา
รอบนี้คว้างไว้ก่อนรอบหน้าคอยชวนกันไหม
กว่าป้ากวกมามาอย่างเจือเลย
ฮ่าวห่อนอนนี่ตายแล้วเหนื่อยกันแม่ชายตัดยางตั้งแต่หัวเช้า ต้นยางนี่กะเหรอ ผลิตน้ำยางเองได้ผลิตใบเองได้ ผลิตกิ่งเองได้ใช้มันไม่เดินไปค่ายเองมั้งวะ เที่ยวยืนในเผือนกรีดอยู่ไม่เจ็บมั่งเหรอนี่ คันนี้ตายเหงื่อกะไลใครกะยอยคันคันแม่โอ้ย
ไอ้ยาน้องแต๊ดชาติขยันจริงเว้ยลุกขึ้นตัดยางแรกตีซ้ำดูนะ
ไม่ลุกขึ้นเพื่อแม่ปลุก พระไม่ตันบิณฑบาตที่แม่เราปลุกให้ตัดยางแวว
เฮ้ยไอ้แต๊ดพระปัจจุบันนี้ก็ต้องตัดยางนะเว้ย
พระวัดไหนตัดยางไม่ใช่กิจของช่อง
ไม่ใช่ยางที่เป็นตอนยางที่ก็มัดทุ่งแกงงั้น ญาติโยมสมัยนี้เวลาพระบิณฑบาตถวายแกงทุ่งเป็นทีนี้แม่ขาแกงกันเลยมัดยางฉับเปรียถ้าไม่ตัดยางแกไม่ออกไม่ได้กินเลย
เอาลูกเอา คนไหนอ้างกันมึงบ่าวทองตันว่างมามาช่วยหน่อยตัดยางทีที่ช่วยหน่อยทีที่ ใช่อัน
ปากไม่หนีไต ไม่แปลงควันมั่งไอ้แต๊ด
หน่อยแปลงควันก่อนนอนทุกคืน
แปลงควันก่อนนอนทุกคืนนั่นใช่อย่างมิ่นนะ
ไม่มิ่นเพื่อหน่อยไม่ได้นอนมาแปดคืนแล้ว
เอาลูกเอา
ตัดยางกันเหนื่อยแล้วคันกะคันช่วยตีบ่าวต้องหน่อยคันตั้งเนื้อตั้งตัวแวว
อ๋อถ้าคันไอ้แต๊ดกลับไปถึงบ้านชายสบู่ยี่ห้อนี้เลย
สบู่อะไรอะบ่าวชอก
สบู่สกินเดียวเดี๋ยวจะบอกสรรพคุณให้ควัง
อยากแนะนำให้ลองดูสบู่ของดี ต้องยี่ห้อนี้สกินเดียวแม่นะ ลดคันลดสิวลดกลิ่นกายา อาบสะอาดหนักหน้ายับยั้งแบคทีเรีย แบรนด์เขาดีมีมานานผ่านการพัฒนา ปรับปรุงใหม่เห็นว่าน่าใช่จังอูนูแล ชวนพี่น้องยิ่งชายลองใช้กันดู ถ้าใช้สบู่ต้องยี่ห้อสกินเดียว
ไอ้ยาชุดยอดเว้ยแล้วตึงหาชื่อได้ที่ไหนอะบ่าวช่อง
หาซื้อได้ที่ ซี เจ Supermarket ร้านขายยา ร้านค้าทั่วไป หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็มีนะจ๊ะ แล้วเขายังมีสกินเดียวโลชั่น ลดอาการกลากเกลือน โรคน้ำกัดเท้าไปปรึกษาเภสัชที่ร้านขายยาทั่วไปได้เลย